สวัสดีค่ะ วันหยุดยาวเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวทะเลด้วยกันค่ะ ยังไงก็วันหยุดก็อย่าลืมไปชาร์จแบตให้ตัวเองนะคะ เพื่อที่ให้เรากลับมาทำงานได้เต็มที่ค่ะ เราเดินทางกันไปนะคะ ก็ขับไปเรื่อยๆค่ะ เห็นทะเลวิวตรงไหนสวยแล้วก็จอดถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันไปนะคะ ไม่รีบเร่งนะคะ เหนื่อยก็พักค่ะ ขับรถก็ต้องอยู่ในความระมัดระวังด้วยนะคะ อย่าให้อย่าประมาทนะคะ ดูแลตัวเองด้วยค่ะ ตลอดการเดินทางนะคะ เราก็จะถ่ายรูปอัดวิดีโอไปนะคะ วิวก็สวยค่ะ สองข้างทางนี้เอ่อเราจะชอบดูวิวนะคะ ดูแล้วสบายใจแล้วก็สบายตาด้วยค่ะ เพลินไปเลยค่ะ ในวันทำงานเราก็ทำให้เต็มที่กันค่ะ ในวันหยุดเราก็หยุดพักผ่อนหาความสุขใส่ตัวเราให้มากๆค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีแรงในทำงานเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ถึงทะเลแล้วนะคะ ถึงที่เราจะลงเล่นน้ำกันแล้วค่ะ ยังไงเดี๋ยวหาที่วางของก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวลงไปเดินเล่นที่ชายหาดกันค่ะ ตอนนี้ยังเป็นช่วงกลางวันอยู่นะ คนยังไม่เยอะค่ะ คนน่าจะมาช่วงเย็นๆนะคะ เพราะแดดร่มๆหน่อยคงจะพาลูกออกมาเล่นน้ำทะเลกันนะคะ แต่ตอนนี้แดดร้อนมากค่ะ ตอนนี้ก็น้ำลงนะคะ เราก็ลงมาเดินเล่นชายหาด ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันนะคะ ช่วงนี้ เพราะตอนนี้คนยังไม่เยอะค่ะ จะทำอะไรก็สะดวกหน่อย น้ำก็ใสสะอาดนะคะ ชายหาดเขาก็สวยไม่มีขยะค่ะ สะอาดดีทุกอย่างเลยค่ะ เขาก็จะมีโต๊ะให้เช่านั่งด้วยนะคะ สำหรับใครที่มาเตรียมมานอนค้างนะคะ เขาก็จะเตรียมเต็นท์ค่ะ เขาจะมีเอ่อลานสำหรับกางเต็นท์ให้เช่าด้วยนะคะ ตอนนี้น้ำลงอยู่นะคะ คนก็จะพากันไปเดินเก็บหอย พาเด็ก เล็กๆเดินเล่นตามชายหาดนะคะ ค่ะ คนก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะคะ ตอนนี้นี่ก็จะเป็นหอยเล็กๆนะคะ ก็อยู่ตามโขดหินต่างๆนะคะ หอยเล็กๆเต็มเลยนะคะ ตามโขดหิน ถ้าอยู่คนเดียวก็จะถอดแมสได้นะคะ แต่ถ้าอยู่ในชุมชนที่แบบมีคนเยอะๆนะคะ เราก็ต้องสวมแมสด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนรอบๆตัวเรานะคะ ค่ะ จริงทะเลและวิวเขาสวยมากนะคะ แต่วันนี้แดดร้อนที่น่าเสียดายก็คือไม่ค่อยมีลมทะเลค่ะ ไม่เหมือนที่บ้านเรา เอ่อ ตรงทะเลตรงนี้นะคะ จะไม่มีลมเท่าไหร่ค่ะ หาอะไรทานรองท้องก่อนนะคะ เริ่มหิวแล้วค่ะ
โอ้ร้อนมากค่ะ ตอนนี้รอตอนแดดร่มๆหน่อยเดี๋ยวจะลงไปเดินเล่นน้ำนะคะ
เตรียมเสบียงมาพร้อมมากค่ะ กะว่าจะไม่ซื้ออะไรเลย
ค่ะ ก็ไปเที่ยวทะเลเราก็เดินทางกลับกันแล้วนะคะ เราก็จะได้ความดำกลับมาด้วยค่ะ <laughs> แค่วันเดียวนะคะ ผิวเราคล้ำไปเลยค่ะ แดดเขาร้อนแรงมากแบบ หกโมงทุ่มหนึ่งแล้วเขาก็ยังแบบยังมีแดดอยู่นะคะ ที่สำคัญวันนี้คือแดดร้อนมาก ไม่ค่อยมีลมด้วยค่ะ ไม่ค่อยมีลมทะเลเหมือนบ้านเรานะคะ แดดร้อนแบบผิวนี่แบบ กันแดดเอาไม่อยู่ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
얼 마예요?
ถึงแหล่งปลูกเลยค่ะ มีสวนอยู่ด้วย
ผ่านมาเห็นร้านองุ่นนะคะ ขายข้างทางนะคะ ก็จะเป็นไร่องุ่นค่ะ เอ่อ เราลองชิมดูแล้วก็หวานกรอบอร่อยดีค่ะ ก็เลย เอ่อ ซื้อมาลังหนึ่งนะคะ สามหมื่นวอนค่ะ ยายแถมมาด้วยสามพวง มุ่งหน้าเดินทางกลับอินชอนอย่างเดียวเลยค่ะ ตอนนี้อยากให้ถึงบ้านไวๆแล้วค่ะ คนเริ่มเดินทางกลับนะคะ ก็รถจะติดนิดหน่อยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยกันค่ะ ถึงอินชอนแล้ว แล้วก็หิวมากด้วยค่ะ ไปเที่ยวทะเลนะคะ แต่ก็ยังกลับมากินหมูย่างกันค่ะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็กลับที่พักกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ